คนตะวันออกณในส no ่วนผู้สนับสนุนหนังสือในชุดนี้บริรัการูปพระสงฆ์ห่อรูปสิทธิ์ท่านพ่อเขียนสิทธิ์วัตรทีก็เป็นพิธีกรอยู่ด้านล่างณในส่วนในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะกําหนดพระธาตุลูกไปแล้วก็เตาอี้อยู่ไม่เหมือนเดิมมีคนมาหน้าแอบก็ทราบว่าท่านพ่อท่านเป็นผู้ให้ทุกวันนี้ดู เราอยู่ไหนก็มีความสุขบางคนมีนึกไปของเกิดคูบานีเิเกิดพความสุขใครได้ปฏิบัติตามสินห้าก่อนที่จะเริ่มวิธีอยากจะฝากข้อคิดนิดนึ็งขออนุญ,ญาตสักหัวข้อเดียวตก็ขอจเจริญพรเชิญักรบรรีได้เป็นพิธีก่อนเพื่อจะได้นำเข้าขอย่างสูงทุกรูกาเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมในพิธีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี2546นะครับนั่นคือปริญญาคณะมนุษยศาสตร์แ,ตนะลรและ,ะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏล,ลองไทยันธีผมเองก็งมาเป็นวิธีกรในวันที่มาถวายปริญญา เสียครามหมายเป็นนาชลิททรลัยอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยสูงราชบทณฑิตยสถานองค์นะครับก็มี็ยูิทยาเขตจากบุรีของเราแ่งนี้เมื่อวันที่18บแปดาคมที่ผ่านมาหลวงพ่อไม่ได้ฉลองเนื่องจากอยู่บนเขาที่เราถือว่าวันนี้พวกเราสิษยญนสิ์ของหลวงพ่อเขียนนะครับหรือท่านพระภูมธรรมสรคุณนั้น เรามาร่วมกันฉลองอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติรมทุกท่านนะครับว่าในปัจจุบับาาการแทนคราบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านดรสิงห์นะครับครับองต้านรักท่านรัมนธรรมดีครับท่านมาแบบพัฒนลุงใจเลยับนะครับท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการสูงที่มีสัตว์และสีเท่ากัน รว่าได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยทั้งสามแห่งน,นะครับไม่ว่าจะปริญญานะครับตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับที่รเราไปเอออกมาจากนี้เป็นต้นทั้งนั้นก็ต้องขอ ต้องขอขลาพรบคุณนะครับหลวงพ่อเขียนของเรา,านาั้นได้สร้างคุณงามความดีในหน่วยราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือหน่วยงานต่างๆ15นะครับเมื่อวันที่15ตั้งแต่5โมงเย็นถึงหกโมงเกือบทุ่มครงนะครับทีบ่ที่ถ่ายแป๊บก่อน

ก็กราบรัวัฒนธรรมพระคุณเจ้าพระศิลป์ูปนะครับท่าระหง นตำรวจโทรเกทีใช้ยาสตรี thank you นี่ไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เป็นสมภพที่ผลิตพระมหาปริยธรรมข้าวประโยชน์ของจังหวัดจันทบ,บุรีทุกป,ปีเพราะนั้นผมกล้าคุยได้เลยว่าในทางมาชีาสีบรามส,ส่วนบนใต้นะครับโยกจันทีนะครับที่เราเรียกครั้งว่าอะไรที่อะไรเท่าไหร จะมีปริญญาโทหรือสาสถาปริญญาเอกนะครับข้องมหาจุฬาลงกรณราชวิรรทยาศาสกการ,รส์ได้เลยนะเฮ้ยนะครับช่วงนี้ พยายามมนครบมงคลแปดสปีและรับวัตถุมงคลน,นะครับ านเห็นโอนเวทีแล้วท่านก็เห็นนะครับพัดรองทั้งหลายแหล่ที่วางเรียงเป็นลำดับห้าหกพัดรอง Thank <laughs> ราษฎ2,505แก้ไขเพิ่มเติมโดยคณะผู้ใหญ่คณะสงฆ์ฉบับที่2ปัจจุบันดำเนินการแก้เอาว่าวัตติงตำบลพวงอำเภอเขาที่เกชกูดจังหวัดจันทบุรี Grazie. พ่อกำลังตักบาดอยู่นั้นในการถวายเครื่องัยธรรมแหละประสงค์เจริญทุกมนทางสิพรูปคดังต่อไปนี้นะครับรูปรที่หนึ่งก็คือท่านพระพรูมธรรมสรคุณท่านพ่อเขียนรูปรที่สองท่านสุบินชินประเสริฐผู้ัทษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรีรูปรที่สท่านรองผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรี ที่ห้าท่านรองอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมิทธ์พงษ์สังราญนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏโคราชที่หนึ่งท่านสุบินชิดวัตรเป็นผู้พัฒนาหน้าสารจ,าจาังหวัดจันทบุรีขุนแผนที่เจ็ด